สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ วันนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่สวนไร่นาประเสริฐคือเก่าครับผม มื้อนี้สินำพาพี่น้องนะครับ นำเสนอในเรื่องของการปลูกต้นไม้ บริเวณเขตแดนหรือว่าเขตติดต่อกับป่ายูคา พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ศึกษานำกันพี่น้อง ผู้ใดผู้มีแนวความคิดหรือว่าผู้ใดผู้มีประสบการณ์ ก็ขออนุญาตสอบถามใน ณ ที่นี้เลยเด้อนะครับ ถามไปนำกันแล้วก็เรียนรู้ไปนำกัน เพื่อเป็นแนวความรู้แล้วก็วิทยาทานให้กับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวนะครับ ที่สิปลูกป่า ซึ่งมีเขตแดนแล้วก็เขตติดต่อกับป่ายูคาเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเห็นป่ายูคาของบ่าวยุทธพาจ้วดเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นป่ายูคา ซึ่งก็มีแต่ป่ายูคาพี่น้องนะครับ ก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้ครับ ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้โซนด้านนี้สิเป็นของบ่าวยุทธครับพี่น้อง โซนด้านในนี่บ่าวยุทธปลูกต้นไม้แล้วตั้งแต่ปี 63 ครับนี่ เริ่มเติบโตแล้วก็ปล่อยวางได้แล้วครับ นี่เป็นแถวยาวสุดพุ้นเลยครับ ประมาณน่าจะ 200-300 เมตร เดี๋ยวสิเดินไปนำกันนะ ส่วนบริเวณโซนของบ่าวยุทธเนี่ยพี่น้องสิมีคลองไส้ไก่ขนาบข้างตลอดแนวเลย แล้วก็สิมีน้ำแบบนี้นะครับ นี่เห็นบ่ มีเส้นน้ำแบบนี้ เป็นการหล่อเลี้ยงนะครับ แต่ว่าส่วนด้านนี้นี่บ่าวยุทธนะครับ สิปลูกต้นไม้ พอดีได้ต้นไม้มาจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ จังหวัดมหาสารคาม เตรียมมาปลูก เพราะว่าสังเกตเบิ่งแล้วพี่น้อง ในป่ายูคาเนี่ยบ่าวยุทธมองเห็นพวกต้นตระกูลยาง เช่นต้นกุง ต้นซาด ต้นสะแบงพี่น้อง ก็มีหลายต้นที่ตายไป เพราะว่าบ่สามารถต่อสู้กับการดูดอาหารหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ละพี่น้อง หรือว่าเขาอาจสิรักษาความสมดุลให้กับธรรมชาติ หรือว่าเขาอาจสิเบิดอายุไปก็บ่ฮู้จักคือกัน อย่างต้นกุงต้นนั้นพี่น้อง นั่นน่ะยืนต้นตายแล้วก็แห้ง เพราะว่าบ่าวยุทธเคยตัดต้นกุงอยู่นี่สองสามต้นพี่น้อง เพราะว่ามันยืนต้นตายก็เลยขอเพิ่น พอตัดลงมาแล้วมันหักกลายเป็นท่อนๆไปเลย เนี่ยต้นนั้นยังยืนต้นอยู่นะพี่น้อง คือในเนื้อไม้นี่สิบ่มีความเหนียว บ่มียางไม้ที่มันเกาะติดเลย คือพอตัดลงไปล้มลงกับพื้นนี่ คือหักเป็นท่อนๆไปเลย แสดงว่าต้นกุงนี่ หรือว่าต้นตระกูลยางเนี่ยมัน สันนิษฐานเองเด้พี่น้อง มันสิบ่ไหว กับป่ายูคาแล้วก็ต้นไม้หลายต้นก็ยืนต้นตายพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้เรื่องยังมองเห็นต้นกลุ่มหนึ่งพี่น้อง ซึ่งเป็นไม้ประดู่กับไม้แดง ไม้แดงนี่เบี้ยน้อยๆสิหลาย ผมก็เลยตัดสินใจว่าแถวนี้พี่น้อง แถวขนาบข้างกับป่ายูคาเนี่ยบ่าวยุทธสิลงไม้แดงครับบ่แม่นสิลง ลงแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาถามพี่น้องเบิ่งครับว่าผู้ใดผู้มีความรู้ปลูกต้นไม้ในป่ายูคานะครับ ปลูกไม้หยังแน่ๆแล้วก็มันทนบ่หรือว่ามันเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าลงมือทำคือคำตอบพี่น้องบ่าวยุทธก็เลยจวดเลยล่ะ ลงเลยนี่ครับ ห่างออกมาประมาณเมตรหนึ่งครับ จากเขตแดนเพิ่นนี่แหละแล้วก็ลงไม้แดงนี่ครับเห็นบ่พี่น้องนี่ไม้แดงห่างประมาณ2 เมตรครับ ใส่หลุมละ2ต้นเลยพี่น้องนี่หลุมละ2ต้นเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งหลังจากได้ปลูกหมู่บ้านนี่ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าแดดแรงซะเหลือเกินพี่น้อง แดดแรงมาก แดดแห้งหลายเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าในการปลูกเป็นแถวยาวเลยนี่ เป็นยังไงแน่หลังจากที่เราได้กล้าพันธุ์ใหม่มาแล้วบ่ได้อนุบาลซ้ำได้พี่น้องบ่ได้เอามาให้เขามาตากแดดซ้ำเอามาแล้วก็เอาตั้งไว้ห่มหลังนั้นมาก็ลงมือปลูกเลย จริงๆสิควรหรือบ่ควรพี่น้องศึกษาไปนำกัน ถ้าเฮาได้กันพันธุ์กาไม้มาเนี่ยเพราะว่าพันธุ์กาไม้นี่มันสิอยู่ในสแลนนะพี่น้องในสแลนนี่คือเขาพรางแสงให้คือถือแสงน้อยว่าซั่นเถาะเขาก็อาจสิมีเขาเรียกว่าความอ่อนแอพอเวลาเฮาเอามานี่เฮาเอามาลงดินเลยนี่ มันสิเป็นจังไดนะครับเขาสามารถที่ทนได้บ่เขาปรับสภาพได้บ่ในเมื่อเจอแสงแดดแบบเต็มๆเลยนะครับ ยิ่งตอนนี้แห่งปรากฏการณ์เอลนิโยมาแล้วพี่น้อง เริ่มส่งผลแล้ว แดดเริ่มฮ้อนแล้ว ในช่วงฤดูฝนไปเบิ่งครับ หลุมที่สองก็ถือว่าสดชื่นอยู่ครับนี่ยังหลุมที่สองนี่สดชื่นอยู่ไอตอนปลูกปุ๊บนี่บ่าวยุทธก็เอาไอ้หดน้ำพร้อมได้พี่น้องปลูกเสร็จแล้วหดน้ำปลูกเสร็จแล้วหดน้ำหกเป็นแถวเป็นแถวเลยนี่อย่างนี้ก็สลดอยู่ต้นหนึ่งนี่พี่น้องเห็นบ่ใบลวกเลยนี่นี่ครับ นี่ใบลวกเลยต้นนี้บ่เป็นพี่น้องต้นข้างๆกันบ่เป็นแต่ว่าต้นนี้นี่ใบลวกแห้ง มาเบิ่งครับ สู้กับแดดแล้วก็ยังมาสู้กับไอ้อิหยังยูคาอีก นี่เบิ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็ถือว่ามีอาการ มีอาการ โอ้ ตัวนี้อาการออกหนักเลยนี่พี่น้องนี่ นี่ครับนี่ ออกหนักเลย ตัวนี้ยังพอทนนะ ว่าต้นนี้นี่ นี่พี่น้อง กรอบเข้ามาเลย เป็นหยังคือปลูกสองต้น โอ้ พี่น้องเอ้ย ที่บ่กลัว กลัวบ่เกิด นี่แหละ ย่านแต่มันบ่รอด เบิ่งป่ายูคาพุ้นนะ ข้างๆ กัน หลุมต่อมา ก็ถือว่ามีอาการเล็กน้อย นี่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เอามาแล้วก็เอามาลงดินเลยนี่ บ่ได้เอาอนุบาลไว้ให้เขาอะไร ปรับสภาพให้เจอแดด บ่าวยุทธเอามาลงจังซี่เลย เบิ่ง เขาเจอแดด อันนี้เจอแดดยามกลางเว็นเด้พี่น้อง ลงตรงๆ เลย เพราะว่าช่วงเช้านี่แดดอ่อนๆ ฮอดสายแน่นี่สิมีทิศทางของแสงนี่ก็คือ ทิศตะวันออกสิอยู่ด้านป่ายูคาพี่น้อง ก็สิมีการพรางแสงให้ต้นไม้ในจักหน่อยนะครับ ก็ถือว่าบ่เจอหลาย สิมาเจอหลายคือตอนนี่ครับ เที่ยงนี่ ตะเว็นถืกหัว แล้วก็มาหาบ่าย เพราะมาหาบ่ายสิมีต้นไม้รุ่นพี่นี่พี่น้องนี่ บังไว้ให้นะครับ มีต้นไม้รุ่นพี่บังไว้ให้ ก็คิดว่าเขาน่าจะรอดนะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังว่าล่ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง สุดท้ายก็คือ ลงมือทำพี่น้อง มันก็คือคำตอบ คำตอบเฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้ไปนำกัน คือจั่งมื้อนี้แหละครับ บ่าวยุทธปลูกไม้แดงให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ ห่างประมาณเมตรหนึ่งติดกับแดนยูคาเลย กับพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งคือกันว่า มันเป็นจั่งใด มันสิรอดบ่ มันสิไหวบ่ ตัวนี้อาการหลายนะพี่น้องนี่ พุ้นนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีจักหน่อย ปลูกมื้อวานนี่เด้ครับนี่ เนี่ย ลงมือทำคือคำตอบเลยล่ะพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ อาการ ช่วงนี้ก็สิอยู่สวนแน่พี่น้อง เพราะว่าสิปลูกต้นไม้ให้มันแล้ว ส่วนนาข้าวบริหารจัดการเรียบร้อยแล้ว บ่มีปัญหา หายห่วงแล้วพี่น้อง น้ำเต็มคลองไส้ไก่ ปล่อยน้ำใส่ไฮ่นาโดยที่บ่ต้องสูบ เต็มเบิดทุกไฮ่แล้วพี่น้อง ถือว่าสำบายใจแล้ว คุณนางฟ้า คุณนายแม่นี่เพิ่นดีใจแล้ว ต่อไปก็สิกักเก็บน้ำไว้ในบ่อคือเก่า กับในคลองไส้ไก่ก็สิบริหาร เพราะว่าช่วงปรากฏการณ์เอลนีโญนี่มันเริ่มมาแล้ว ก็สิ ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็เขียวยงๆ ดีคือกัน ก็สิปลูกต้นไม้ 1,200 ต้นนี้ให้มันแล้วครับ ป่าด้านบนมีอีก เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนำ แต่ว่าตัวนี้เอาเป็นเคสสตัดดี้นะครับ กรณีศึกษาให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ บางต้นก็ถือว่าสดชื่น นี่ครับ บางต้นก็ถือว่าสดชื่น อย่างคู่นี่ก็งามสดชื่น ปลูกแล้วก็หดน้ำเลยนี่ งามสดชื่น ถือว่าบ่ทันได้มีปัญหาอิหยัง ยังวัดผลบ่ทันได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น่าจะเหย้าแดด นี่คู่นี้ก็ถือว่าได้อยู่ คู่นี้ก็ต้นคู่ๆ กันนี่ก็มีหมู่ ก็ต้นหนึ่งก็เหี่ยวเฉา ต้นหนึ่งก็ถือว่าสดชื่น ปลูกเป็นคู่สิได้เว้ากันพี่น้อง <laughs> เขาก็สิได้คุยกัน <laughs> เป็นหมู่กันว่าสู้แดดไหวบ่เฮา ไปนำกัน สู้ไปนำกันก็สิจินตนาการไปแล้วพี่น้อง เบิ่งติล่ะใบกรอบมันน่ะ ต้นน้อยต้นใหญ่เป็นกล้าไม้แดง ขอบคุณนะครับ จากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้จากมหาสารคาม เป็นกล้าไม้แดงบ่ถึงปีพี่น้อง รากกำลังเดินเลย เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า นี่ ก็ถือว่าสดชื่นอยู่ครับ บ่ทันได้มีเหตุการณ์อิหยังหลาย นี่ก็ถือว่า 70% แหละพี่น้อง ในความรู้สึกของเฮานะ แต่ว่านี่ อันนี้พี่น้องเบิ่ง กรอบเหลืองเลย อาการเอาส่วนกันสู้กันเด้อ ต้นแดงเลย สู้สู้ ให้กำลังใจ ไม้แดงให้กำลังใจผู้ปลูกครับพี่น้อง ผู้ปลูกก็ให้กำลังใจต้นไม้ ปลูกแล้วก็ฮักครับ ฮักต้นไม้ อยากให้เขาเติบโต เอาลงดินแล้วก็หน้าที่ของเขาคือเอาลงดินดูแลเขา ส่วนหน้าที่เขาก็คือต้องต่อสู้กับโรคภายนอก <laughs> สภาพแวดล้อม ต่อสู้กับต้นไม้ที่มันก็มีหลากหลายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ในการปลูกต้นไม้ก็ได้ แต่ว่าคันเฮามีความคาดหวังหลายมันก็สิเป็นทุกข์ แต่คันเฮามองในเรื่องความเป็นธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ต้นไม้มันก็มี <coughs> ต้นที่เห็นแก่ตัว ต้นที่หากินเก่ง ต้นที่อ่อนแอ ต้นที่มีหลายชนิดอะพี่น้อง ก็คือคนนั่นแหละครับ ก็คือในสังคมของคนล่ะ แต่ว่าคันมองเป็นความสวยงามก็คือ ในแจกันหนึ่งใบเนาะพี่น้อง ในแจกันหนึ่งใบมันก็ย่อมมีต้นไม้หลากหลายชนิด ต้นไม้บางชนิดก็บ่เป็นที่ต้องการ แต่ว่ามันเกิดความสวยงามจั่งซี้ก็เอามาใส่ไว้ในแจกัน มันก็เกิดความสวยงาม ถ้าเรามองเป็นธรรมชาติก็ดีครับผม อยากให้มองในจุดนั้นพี่น้อง โอ้ สองต้นนี่ อันนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอา สู้ไปนำกัน ให้กำลังใจกันเด้อ บางต้นก็กอดคอกันเหี่ยว บางต้นก็ถือว่าสดชื่น บางต้นก็สดชื่นทั้งสอง บางต้นก็มีต้นหนึ่งเหี่ยว ต้นหนึ่งสดชื่น ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้พี่น้อง ขับรถมาในเส้นทางถนนของบ่าวยุทธ เบิ่งต้นไม้ก็ เฮาก็มีกำลังใจอยู่เด้ <laughs> มีกำลังใจ กำลังใจอยากให้เขาเติบโต ต่อสู้กับผู้หากินเก่ง เขาเอิ้นว่าผู้หากินหมาน เบิ่ง โอ้ย ตั้งแต่อยู่มานี่พี่น้อง มีตั้งแต่ปลูกนี่แหละ เบิ่ง ห่างประมาณ 2 เมตรพี่น้อง ใส่หลุมละสองต้น อย่างต้นน้อยนี่บ่าวยุทธใส่สามเลย นี่มันมีต้นสมบูรณ์กับต้นน้อยน้อยอยู่ ก็เลยให้โอกาสเขาพี่น้อง ให้โอกาสเขาได้ลงดิน เพื่อเขาจะเติบโต เพื่อเขาจะต่อสู้ นี่ ก็มองภาพโดยรวมเนาะ ช่วงนี้มันอาจสิวัดผลบ่ได้ว่าเขาสิรอดปลอดภัยบ่ แต่ว่าเบิ่งมื้อต่อมื้อ อย่างมื้อนี้บ่าวยุทธเอาลงมื้อวานนี้ มาเบิ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเขาสดชื่นพอสมควร อีกอย่างหนึ่งในการปลูกเด้อพี่น้อง ในการปลูก ปูนก็เหลียวเห็นอยู่ ในการปลูกนี่ ตุ้มดินเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้มดินนะครับ บางเทื่อต้องเบิ่งว่าตุ้มดินเนี่ย บางครั้งเป็นดินร่วน บางครั้งเป็นดินทราย บางครั้งเป็นดินเหนียว แต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละกล้าไม้ แต่ละศูนย์สิบ่คือกันนะครับ บางอย่างของบ่าวยุทธเจอนี่คือเป็นดินทรายนะครับ ดินทราย ก่อนที่สิปลูกพี่น้อง ฝากแหน่จักหน่อย ก่อนที่สิปลูก คันเฮาได้มาแล้ว บ่ว่าสิซื้อมาหรือว่าได้รับจากหน่วยงานที่เพิ่นสนับสนุน พี่น้องก่อนที่สิปลูกก็เอาจุ่มน้ำซะก่อนเด้อ จะให้ดีหรือว่าหดน้ำซะก่อน ไปเบิ่งนำกันต่อพี่น้อง หดน้ำซะก่อน ให้เขาเกิดความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ดินนี่เขาเกาะกันแน่พี่น้อง ให้ดินเขาเกาะกัน คันดินบ่เกาะกันนี่เป็นดินทรายนี่พี่น้องแตกเด้ครับ สิบอกให้ แทนที่เขาสิได้ลงดิน บ่ทันได้ลงดินซ้ำ ตายก่อนซ้ำ เพราะว่าดินเขาแตก ตุ่มดินมันเป็นดินทราย พอตุ้มนี่เป็นดินทรายปุ๊บนี่ คันเฮาแกะถุงเนาะ ว้าย ยาวออกเลยพี่น้อง เหลือแต่ฮาก เหลือแต่ต้น ลงดินก็บ่เกิด นี่แหละปัญหาส่วนหนึ่งที่บ่าวยุทธเจอกับตัวนะครับ ก็เลยอยากฝากบอกพี่น้อง อันที่สอง คันพี่น้องจุ่มน้ำแล้วนะครับ จุ่มน้ำแล้ว ดินเขาก็สิเกาะกัน ดินเหนียว หรือว่าเขาก็สิมีความชุ่มชื้นเพื่อที่สิเลี้ยง ก็เลยเลี้ยงตัวเขาอีก บำรุงตัวเขาได้เติบโตเข้าไปอีก อันหนึ่งก็คือบ่ต้องแกะถุงพี่น้อง สมมติว่าคันบ่ให้เขาแกะถุง เวลาเฮาปลูกนี่ ปาดก้นถุงเลย ปาดแต่ดากมันให้ฮากเขาเดินนะครับ ปาดแล้วก็เอาลงดินเลย หลังจากลงดินปุ๊บนี่ ตุ้มก็บ่แตก เขาก็สิบ่มีผลกระทบ จังหลังจากที่รากเขาอ่อนแอแล้วก็ปาดตูดลงเลย เสร็จจากนั้นพี่น้อง เวลาเฮาหดน้ำเนาะ หดน้ำมันก็สิ ตุ่มดินเขาก็สิชุ่ม เขาก็สิอุ้มน้ำได้ดี เขาก็สิอุ้มน้ำอยู่ในตุ่มเขาได้ดี ก็สิเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ลองเบิ่งครับผม อันนี้คือส่วนที่สวนของบ่าวยุทธเจอ ถ้าเกิดว่าเป็นดินทราย บ่าวยุทธก็เอาจุ่มน้ำซะก่อน หรือว่าหดน้ำให้มันชุ่มซะก่อน พอหลังจากชุ่มแล้วก็ ดินเหนียวมันเกาะกัน ปลูกง่ายครับ แล้วที่นี่ปลูกง่าย แต่ว่าบางต้นคันเฮาเห็นว่ารากของเขา หรือว่าตุ่มของเขาบ่แข็งแรงปานใด บ่าวยุทธก็ปาดก้นแล้วก็ลงเลยครับ ก็หลายมีวิธีครับพี่น้อง สุดท้ายก็คือ เอาลงดินนั่นแหละดีที่สุด แล้วก็ดูแลเขา คันเขาตายก็ปลูกใหม่ หน้าที่เฮาก็เบิดส่ำนี้พี่น้อง ปลูกแล้วก็ดูแลเขา นี่คือหน้าที่เฮา ส่วนหน้าที่เขาก็ต้องอยู่ให้รอดอะ เฮาดูแลแล้ว ส่วนดูแลแล้วพี่น้อง คันเขาดูแลได้แล้ว นี่ ผ่านมาตั้งแต่ปี 63 จากที่หม่องนี้เป็นถนนที่แบบ แม่นเฮ็ดดำไฮ่ดำนาก็บ่มีหม่องพักหม่องเซาพี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่จั่งซี้ก็สิไปพักไส จั่งส่วนต้นไม้นี่เนาะ ต้นไม้บ่าวยุทธนี่ให้เบิ่ง นั่นน่ะ ต้นแต้น่ะ พี่น้อง มันบ่มีฮ่มเลยน่ะ ใบมันบ่มี สิไปเซาฮ่มไส นั่นอยู่กลางไฮ่นาพุ้นจั่งซี้ อันพูดถึงการเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ดำไฮ่ดำนาอยากเซาฮ่ม แต่ว่าช่วงนี้เซาไสก็ได้เบิ่งพี่น้อง นะครับ พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็ โอ้ย มีฮ่มซุหม่อง แล้วก็บ่ไปหงำไฮ่หงำนาพร้อม น้ำท่าก็มีอุดมสมบูรณ์พร้อม นี่แหละครับพี่น้อง การวางแผนในการปลูก ถ้าเฮามีองค์ความรู้อยู่แล้ว แล้วก็เบิ่งจากแปลงพื้นที่ที่เพิ่นเจอประสบความสำเร็จนำแน่ แล้วก็เพิ่นเจออุปสรรคนำแน่ เฮาก็สิได้ปรับมาใส่กับบริบทพื้นที่เจ้าของ ที่สำคัญก็คือต้องเข้าใจแปลงเจ้าของล่ะพี่น้อง สิได้เดินทางถูก สิได้บ่ต้องเสียเวลานะครับ อย่างของสวนบ่าวยุทธนี่ก็ ว่าง่ายๆ ก็ในเรื่องของการบริหารการจัดการน้ำได้ดี ก็อยากเอามาให้พี่น้องได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษา แล้วก็เอาไปปรับใช้ในพื้นที่เจ้าของไปนำกันครับ เว้าง่ายๆ ว่าเฮาเฮ็ดดี เฮาก็อยากบอกพี่บอกน้อง เพิ่นก็อาจสิไปปรับได้เฮ็ดดีกว่าเฮาจั่งซี้นะครับ ก็อย่างปลูกต้นไม้นี่แหละ ลงมือทำคือคำตอบ คันบ่าวยุทธเฮ็ดได้ บ่าวยุทธมีสื่อ มีช่องเป็นของเจ้าของ ก็อยากบอกพี่น้อง พี่น้องก็สิได้บอกเฮ็ดต่อจั่งซี้นะ คันเฮ็ดบ่ได้แล้ว หรือว่าคันมันเฮ็ดได้ มันรอด ปลูกแล้วมันรอดจัก 50 เปอร์เซ็นต์จั่งซี้ก็สิถือว่าดี ก็สิได้บอกพี่น้อง บ่แม่นว่าสิให้พี่น้องเฮ็ดตามตลอด แต่พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ เนี่ยพี่น้อง อย่างคู่เนี่ย <coughs> เห็นบ่ครับนี่ คู่นี่แหละ นี่ข้างๆ ยูคานี่ มันก็มีต้นคู่นี่ก็กอดคอกันเหี่ยวแล้วนี่ นี่ครับ กอดคอกันเหี่ยวแล้ว เฮาก็หวังแหละครับว่าให้เขาฟื้น ปลูกแล้วหดน้ำแล้วก็อยู่ที่เขาล่ะ อาจสิเกิดผิดที่ <laughs> เกิดผิดที่ก็เป็นไปได้ ก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้ามันสิไง มันสิงาม มันก็ต้องต่อสู้อะพี่น้อง อย่างสองตัวนี้เขาก็อยู่นำกันได้ แต่ว่าเขาก็ต่อสู้ได้นี่ เขาก็คิดจั่งซี้ล่ะ เนี่ย สองตัวนี้ข้างๆ กันประมาณห่างประมาณ 2 เมตร เขาก็ยังรอดได้ เจ้าของก็ต้องรอดแล้ว บ่ว่าเลือกบ่ได้หรอกว่าเกิดผิดที่บ่ผิดที่ นี่มึง นี่เขาก็รอดได้นี่ เนี่ย อันนี้เขาก็รอดเนี่ยพี่น้องนี่ คู่นี้เขาก็รอดนี่ เขียวดีซ้ำ ฮอดบ่มีใบแห้งเลย บัดมาเบิ่งคู่นี้บัดนี้นี่ ข้างๆ กันอีก นี่ เหี่ยว นี่ครับ เหี่ยว อีกคู่หนึ่ง อันหนึ่งสิเริ่มเหี่ยวแล้ว อันหนึ่งเหี่ยวแล้ว เฮาก็เต็มที่แล้วครับ คู่นี้เด้ รู้สึกว่าฝั่งนี้สิเหี่ยวหลาย ฝั่งนี้สิเหี่ยวหลายครับ พี่น้องเห็นอยู่เนาะครับเนาะนี่ ครับเบิ่ง เนี่ย ก็มีต้นเหี่ยวต้นบ่คือกันล่ะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ถือว่าเฮาลงดินแล้ว ก็ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันครับ ปูนปลูกเป็นแถวเลย ยาวเลย ก็หวังว่าวันข้างหน้า พื้นที่ข้างเคียง พื้นที่ของพี่น้องนี่ล่ะ หาได้เพิ่นตัดยูคาออกไปเพื่อที่สิไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือว่าไปการสร้างมูลค่า เพิ่นอาจสิเอาออก เฮาก็มีความคาดหวังสิพี่น้อง คันต้นไม้แดงของบ่าวยุทธหม่องนี้งามขึ้นมา ผ่านมา คืออย่างรุ่นพี่นี่ครับนี่ คืออย่างรุ่นพี่นี่ บ่าวยุทธก็สิเอาผักหวานป่ามาแซมบัดนี้พี่น้อง เอาผักหวานป่ามาแซมนะครับ ตามหลุมนี่แหละ ผักหวานป่ามาแซม เฮ็ดตามสูตรอาจารย์ดำเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง โอ้ ในการใส่เมล็ด เพาะเป็นเมล็ดแล้วก็เอาลงนี่พี่น้อง อัศจรรย์เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แตกขึ้นมา ฮากเขียวหยั่งลงดิน ส่ำถั่วสิเริ่มสลัด เขาเอิ้นหยัง สลัดกาบ สลัดไอ้เมล็ดที่อยู่ในเปลือกแล้ว <laughs> เปลือก <laughs> ที่หุ้มเมล็ดแล้ว โอ้ย เว้าวนไปวนมาพี่น้องนะครับ คันมันขึ้นงามมื้อนี้ บ่าวยุทธก็สิเอาไม้แดงครับ เจตนาวัตถุประสงค์ก็สิเอาผักหวานป่ามาลงกับไม้แดง ให้ไม้แดงเขาเป็นพี่เลี้ยง แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เอาไม้แดงสู้กันกับยูคาซะก่อน อยากให้มันเป็นป่าคืออย่างรุ่นพี่นี่ นี่ครับ เบิ่งรุ่นพี่ไม้แดง นี่ครับ จั่งซี้ล่ะ พี่น้องถามว่าบ่าวยุทธคือปลูกถี่แท้ ถี่อยู่เด้พี่น้อง อย่า ถี่บ่กลัว ย้านแต่บ่เกิดพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยววันข้างหน้าบ่าวยุทธก็สิต้องมาเลือกครับ เลือกว่าต้นไม้ชนิดใดเฮาสมควรที่สิเอาไว้ ต้นไม้ชนิดใดเฮาควรที่สิเอาออก หรือบางครั้งธรรมชาติเขาจัดสรรกันเอง ธรรมชาติเขาจัดสรรกันเองก็คือ ต้นใดใหญ่เขาก็จะเริ่มพุ่งเริ่มแซง ต้นใดบ่ไหวเขาก็สิเริ่มถอยเริ่มตายไป มันก็สิเป็นการสร้างความสมดุลของต้นไม้เองนะครับ นี่แหละพี่น้องก็เอามาฝากพี่น้องเบิ่งว่าในการปลูกไม้แดงนะครับ ติดเขตแดนยูคานี่นะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็วัดผลบ่ได้ ชี้วัดบ่ได้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะสิเป็นจั่งใดนะครับ คันผู้ใดมีองค์ความรู้ หรือว่าผู้ใดมีประสบการณ์ หรือว่าผู้ใดปลูกอยู่แล้วนะครับ แฮ่งปลูกในป่ายูคาแฮ่งดีนะครับ ก็ขออนุญาตแชร์เป็นประสบการณ์ หรือว่าคอมเมนต์ <coughs> มาให้พี่น้องได้เบิ่งนำแน่นะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด หรือว่าไม้ชนิดใดที่มันเหมาะกับเนี่ยในดงยูคานี่แหละนะครับ ก็เอามาแชร์พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าอย่างที่บ่าวยุทธเห็นก็คือมีไม้ประดู่ป่ากับไม้แดงนี่แหละพี่น้องที่มันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าไม้ตระกูลยางนี่เริ่มไปแล้ว แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือไม้มะค่าแต้กับไม้จิกนะครับ ที่อยู่เนี่ย แต่ว่ามันเป็นไม้ดั้งเดิม เป็นไม้เก่า นะ กะ เคินหยังพี่น้อง แชร์ประสบการณ์นะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ผู้ใดที่เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จก็ เอามาฝากพี่ต้อนน้องครับผม เพื่อที่สิ สร้างความสมบูรณ์สมดุลให้กับโลกใบนี้ นะครับ สร้างออกซิเจน สร้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ที่มันเกิดขึ้น ในโลกใบนี้ให้มันสมดุลขึ้นนี่พี่น้อง ให้เบิ่ง อันนี้ไม้ประดู่ป่า อันนั้นไม้แดงนะครับ พี่น้องนั่น นะครับ เป็นไม้แดงเนี่ย นี่แหละครับที่เขาเห็นไม้แดงเขาก็เอาตัวรอดได้ หรือว่าเติบโตในป่ายูคาได้บ่าวยุทธก็เห็น กันแล้วก็มีความหวังก็เลยเลือกไม้แดงมาต่อสู้กันกับยูคานี่ครับ ก็ถือว่าศึกษาไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่มีผิดพี่น้องถืกเบิด นะครับ ลงมือทำคือคำตอบส่วนคำตอบสิเป็นจั่งใดก็อยู่ที่เฮานี่แหละว่าเฮาสิลงมือเฮาดูแลเขาปานใด นะครับ มันเป็นความสุขที่ได้เอาต้นไม้ลงดินพี่น้องมัน สัมผัสได้ นะครับ ซึ่งการเอาต้นไม้ลงดินก็คือ ได้หลายๆอย่างนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาเรื่องไม้แดงมาปลูก ข้างแดนป่ายูคาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมศึกษาไปนำกันผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ